สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมอ๊อฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ Hashtag Money Hero ครับ ก็พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ครับกับรายการนี้เป็นรายการที่จะรวบรวมคำถาม หรือว่าชื่อหุ้นที่เพื่อนๆส่งขอกันเข้ามาครับ ก็จะคัดมาเน้นๆสิบตัวนะครับที่ถูกขอกันเข้ามาเยอะที่สุดครับ สัปดาห์นี้มี ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ครับติดอันดับหนึ่งครับ ตามมาด้วย อี โฟร์ แอล Jazz วี จี ไอ เพิ่ม เอ ไอ อี Ever Tasco ที ที บี และกันกุลครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกที่ ถูกโหวตมาเยอะที่สุดคือ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส นะครับ ก็ภาพรวมก่อน ดูภาพรวมเป็นขาขึ้นนะครับ นะเป็นขาขึ้นยังชัดเจนอยู่ครับ แล้วก็ยังไม่จบรอบด้วย จากที่มีการ break high ขึ้นไปนะครับ ชุดนี้นะก็บอกว่าตัวหุ้นตัวนี้ต้องการที่จะไปต่อครับ แต่ว่า เกิดการ ทิ้งไส้ลงมานะครับ ชุดนี้เป็น shooting star เนาะตามด้วย bearish engulfing ครับ แล้วราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับ ลงมาเล่นที่กรอบเดิม เหมือนเดิมครับ หุ้นที่ break high ออกไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาเล่นที่กรอบเดิม เขาจะกลายเป็น sideway up ครับ ดูตัวอย่างในอดีตก็ได้นะครับ ชุดนี้ break high ขึ้นไป ทิ้งลงมาครับ อันนี้ไม่เข้ากรอบเดิม แต่ว่าชุดนี้ครับ break high ขึ้นไป ลงมาที่กรอบเดิม จะเห็นได้ว่าหลังจากที่กลับมาเล่นที่กรอบเดิมครับ เขาจะ sideway ครับ sideway นานมากกว่าจะวิ่งต่อได้ ชุดนี้ก็อาจจะนะครับ อาจจะ sideway อีกพักหนึ่งถึงจะขึ้นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ติดอยู่ด้านบนก็ยังยังถือต่อได้นั่นแหละครับ หรือว่าต้องหาจังหวะ ถ้าอยากออกเร็วนะ หาจังหวะถัวด้านล่างครับ พอราคาเด้งขึ้นมาโซนประมาณบาทสิบ บาทยี่สิบ ตรงนี้ก็ออกได้นะครับ ถ้าไม่อยากรอนาน แต่ว่าใครที่รอได้ก็รอต่อครับ น่าจะมีการทะลุไฮบาทสามสิบขึ้นไปได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานขนาดไหนครับ ส่วนไฮถัดไปนะครับ เป็นโซนบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ เป็นไฮที่ ถัดจากบาทสามสิบครับ ก็น่าจะไปถึงได้นะ ถ้าไม่หลุดโซนนี้ซะก่อน จะสังเกตเห็นว่าถ้าราคามันลงมาเล่นที่กรอบเดิมนะ ดูในอดีตก่อนก็ได้นะครับเนี่ย ถ้าไม่หลุด low ก่อนหน้า เขาก็ยังจะเลี้ยงตัวเองได้เรื่อยๆครับ แล้วก็สะสมกำลังแล้วก็ดันขึ้นต่อนะก็ลุ้นว่าตัวนี้นะครับ คงจะไม่หลุดโซนเนี้ย โซน เก้าสิบ สตางค์ถึง แปดสิบหก สตางค์นะครับ ซึ่งเป็น gap ตรงนี้ไม่น่าจะหลุดครับ ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อครับ ติดแค่ระยะเวลาเท่านั้นเองนะ ตัวถัดไปครับ อี โฟร์ แอล ตัวนี้ก็ลงมาเล่นกันบริเวณจุด stop loss พอดีเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตรงนี้ครับ <laughs> ถ้าไม่ติดฟลอร์นะ น่าจะลงไปไกลกว่านี้ แต่พอดีติดฟลอร์นะ วันนั้นก็เลยลงได้แค่นี้ฮะ พอลงได้แค่นี้เสร็จวันถัดมาก็ จัดลิงก์ไปด้วยนะครับนะปิดที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ถือว่ามาเล่นบริเวณจุด stop loss แล้วครับ ถือว่าความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะ ถ้าราคาดีดกลับขึ้นมาได้ก็น่าจะมาโซนประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ โซนประมาณนี้ ก็เหมาะนะครับ เหมาะกับคนชอบความเสี่ยงครับ แต่จริงๆ ถ้าเป็นอาจารย์พืชจะไม่แนะนำให้ลงทุนหรือว่าเก็งกำไรในหุ้นหลักสตางค์นะครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วก็รอนานครับ แต่ก็นะ <laughs> ห้ามไม่ได้หรอกนะ ใครที่นั่งทับมือโดยไม่ไหวก็เสี่ยงได้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าเวลาราคาหลุด stop loss นะครับ ต้องรีบ cut loss ออกมาทันทีครับ ถ้าไม่ cut loss นะครับ อาจจะติดหุ้นนานนะ ฝากแค่นี้ครับ ฝากแค่นี้เอง ก็ลองดูครับตัวนี้ ตัวถัดไปครับ แจ๊ส มาดู แจ๊ส กัน คือมีการจุดพลุขึ้นมาครับ จำไม่ได้แล้วว่าข่าวอะไร พอจุดพลุขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เป็นวิกไว้คนเห็นทั่วประเทศ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการพักตัวครับ แน่นอนเลย เป็นอย่างนี้เสมอครับ นะ รายย่อยต้องพยายามจำภาพนี้ให้ดีๆ พอมีบิ๊กไว้เสร็จปุ๊บ หุ้นชอบพักตัว พอพักตัวเสร็จ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะพักตัวลึกหรือว่าไม่ลึกนะครับ แต่แจ๊สเฉลยมาแล้วว่าพักตัวลึก อันนี้คือภาพแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูครับ นี่ฮะ ภาพรวมก่อน ภาพรวมยังคง อยู่ในโซนกลับตัวนะครับ เห็นไหม อยู่ในโซนกลับตัว ถือว่ากำลังสะสมกำลังในคลื่นใหญ่ครับ มีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้ ถ้าไม่หลุดโลนะ โลคือ สองจุดห้าสอง อันนี้คือโลในคลื่นใหญ่นะครับ โซนนี้เลย เพราะว่าเขาสร้างไซด์เวย์ยักษ์ครับ ถ้าไม่หลุด สองจุดห้าสอง เนี่ย มีโอกาสจะกลับไปอย่างน้อยๆ สามบาทห้าสิบ และถ้าสะสมกำลังชุดนี้นะครับ สมบูรณ์แล้วนะ แล้วก็เลือกที่จะไม่หลุดโลนะครับ มีโอกาสจะทะลุ สามบาทห้าสิบ นะครับ กลับไปโซนประมาณ ห้าบาทห้าสิบ นะ โซนประมาณนี้แนวต้านเดิม ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะสะสมกำลังกันอีกนานแค่ไหนนะครับ เพราะว่ารายใหญ่เขาเงินเยอะนะ เวลาซื้อของทีก็ใช้เวลานานครับ ก็ต้องรอครับ ใครที่ อดทนถืออดทนรอก็ควรจะรอต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในอดีตว่ามีช่วงแบบนี้บ้างไหมอ่ะเจอแล้วนะครับ ช่วงสะสมกำลัง เมื่อโหปีไหนเนี่ย ปี สองพันแปด เลยครับ ดูในอดีตนะ เป็น case study ช่วงนี้ครับ มีการ อันนี้ไม่เห็นนะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ อ่ะ มีการลงมาต่ำสุด สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็มีการขึ้น พักทะลุ พักทะลุ แล้วก็พัก ไซด์เวย์ครับ นานมาก สองพันแปด นะครับ เก็บของกันนานมากนะครับ จนคนเบื่อจนคนไม่เล่นใช่ไหม แล้วก็เริ่มมางัดขึ้นปี สองพันสิบ ครับ ตรงนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ปี สอง ปีครับ แต่ผลตอบแทนคุ้มค่าเหลือเกิน เก็บของโซนประมาณ ห้าสิบ สตางค์นะ ถ้าดูจากกรอบตรงนี้นะครับ ประมาณ ห้าสิบ สตางค์เฉลี่ยนะ ก็ราคาขึ้นไปสูงสุดถึง สามบาทเก้าสิบสอง นะครับ ก็มายิกยิกยักยักแถวโซน สอง บาท ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งลงมา หลายๆคนมองว่าน่าจะเสียทรง แต่ว่าเขาก็สามารถกลับตัวขึ้นไปได้อีก ซึ่งการพักตัวตรงนี้นะครับ และกลับตัวเนี่ย จะเห็นว่า เดี๋ยวผมซูมให้ดู ทรงมันคล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเดิม หลายๆตัวนะ จะเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นพักทะลุ แล้วก็พักไม่หลุด low ฐานศูนย์นะครับ นี่เป็นหนึ่ง นี่เป็นศูนย์ อันนี้จบ A นะครับ ขึ้น V ลง C ก็ว่ากันไปนะจบ wave สอง แล้วดันขึ้น wave สาม นะเห็นไหม เวลาราคาขึ้นมาเยอะครับ แล้วมีการกลับตัวกลางอากาศแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ฟุตบอลนะ ช่วงนี้ก็ <laughs> ดูยูโรนะฮะ แต่ยังไม่มีจักรยานอากาศเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการกลับตัวกลางอากาศเป็นภาษาหุ้นนะครับ ไม่รู้มีใครใช้ไหม แต่ผมแต่ผมชอบพูดแบบนี้นะ กลับตัวกลางอากาศเสร็จไม่หลุด low สร้างฐานใหม่แล้วขึ้นต่อได้ และหลายตัวที่ขึ้นมาครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะไม่ขึ้นต่อ ถ้าเขาทำทรงกลับตัวกลางอากาศแบบนี้ครับ คล้ายๆกับที่ฐานเลย แล้วไม่หลุด low ที่ศูนย์ครับ มีโอกาสจะขึ้นต่อได้แน่ๆครับ ติดแค่ระยะเวลาอย่างเดียว เวลาเขาสร้างฐานจะนานหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนรอนิดหนึ่งสำหรับแจ๊สใครมีอยู่ปัจจุบันนี้ครับ ปัจจุบันนี้ก็ อยู่ในช่วงนี้ฮะสะสมกำลัง รอไปฮะ ตลาดลงแรงเขาก็อยู่เฉยๆฮะตลาดขึ้นแรงเขาก็อยู่เฉยๆแปลว่าเก็บของกันอยู่นะครับ ยังรอได้ครับ แต่ถ้าหลุด สองจุดห้าสอง เพ่นนะฮะ ต้องเพ่นครับ เขาจะลงไปสร้างฐานลึกกว่านี้ครับ ตัวถัดไปครับ วี จี ไอ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันกับตัว Jazz เลย <laughs> ก็อยู่เงี้ยฮะ sideway อยู่ครับ แต่ว่า low เนี่ยต่ำลงเรื่อยๆนะ low ต่ำลงเรื่อยๆ อันนี้ก็คือน่ากลัวอยู่นะ ถ้า low ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ส่วน high เนี่ยยกตัวสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น แล้วไงฮะ ร่วงครับ หลุด neckline หลุด trend line อีกต่างหาก คือ วี จี ไอ เนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าทรงไม่สวยในการสร้างฐานครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่มาค้ำเขาไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ค้ำเขาไว้ครับ จาก เวลาผมเฝ้าสังเกตกราฟนะครับ ดูกราฟย้อนหลังหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ทุกครั้งทุกครั้งที่กราฟราคาเกิด divergence นะแบบ อาร์ เอส ไอ oversold สุดๆนะฮะเกิด divergence ตรงนี้จะเป็นจุดนี้นะครับ ลองเปิด indicator เทียบได้นะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น divergence แล้วราคาเด้งขึ้นแรง ตรงนี้น่าจะมีนัยยะครับ โซน สี่จุดแปดหก ถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าลงมารอบนี้ไม่หลุด สี่จุดแปดหก ก็มีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปได้นะ ทุกครั้งที่มี divergence ตรงนั้นจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ ก็ลองดูนะ ใครยังถืออยู่ก็ลองดูครับ เวลาราคาหลุดลงมาใกล้ๆ สี่จุดแปดหก ลองถัวได้ แต่อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าราคาหลุดโซน divergence นะ ถ้าหลุดโซน divergence ปุ๊บนะครับ จะลง แรง อันนี้เจอบ่อยๆใน ที เอฟ เอ นะฮะ <laughs> อย่างล่าสุดก็เปิด gap ลงเลยนะครับ หลุด divergence ก็เปิด gap ลง ก็ออกกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เล่นหน้า long เนาะ แต่ว่าคงไม่มีใครเล่นหรอก ใครที่ติดตาม Money Hero จะรู้ดีครับว่าเซตอยู่ในคลื่นย่อยขาลงนะครับ ก็คงไม่มีใคร long สวนแน่ๆครับ นะ วี จี ไอ มีแผนประมาณนี้ ถ้าไม่หลุด สี่จุดแปดหก มีโอกาสจะเด้งขึ้นได้เรื่อยๆครับ แต่ว่ามันเป็น sideway คลื่นยักษ์นั่นเอง ตัวต่อไปครับ เพิ่ม เพิ่มว่ายังไง เพิ่มก็เนี่ยมาดูทรงในอดีตนะครับ การสร้างฐานของเขาขึ้นพักทะลุ แล้วก็ไม่หลุด low break high ครับ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูนะ โซนนี้ประมาณปี สองพันยี่สิบ เดือนหกนะครับ มาเบรกออกจากกรอบได้ สองพันยี่สิบ เดือน สิบสอง ตรงนี้เก็บของประมาณ หก เดือน นะ ใครลงทุนเป็นรอเป็นก็จะได้อย่างเงี้ย หก เดือนฮะเก็บของ แล้วราคาก็พุ่งขึ้น เก็บโซนประมาณอ่าเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ มาติดโซนประมาณบาทสี่สิบตรงนี้ นะครับ เริ่มมีการ เขาเรียกว่าอะไรเขย่า พอเขย่าเสร็จซูมมาดูใกล้ๆครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ยังใกล้ไม่พอ ขอซูมอีก เกิดการกลับตัวกลางอากาศครับ ขึ้นพักทะลุ พัก ไม่หลุดโลฐานศูนย์ หนึ่ง A นะครับ B C อันนี้เป็น บี ซี failure นะครับ ขึ้นเวฟสามไปต่อฮะกลับตัวอากาศไปต่อ เห็นไหม ขึ้นแล้วก็ขึ้นได้อีกนะ ถ้ามีการกลับตัวกลางอากาศนะครับ <laughs> แล้วชุดล่าสุดล่ะ เป็นยังไง มีหรือยัง มีหรือยังฮะ ยังนะครับ หลังจากชุดนี้ขึ้นมาทำไฮสูงสุดที่ สามจุดแปดแปด ราคาลงเด้งลงเด้งลง เด้งกำลังจะลงอีกนะฮะ แสดงให้เห็นว่าคลื่นย่อยของเพิ่มตอนนี้เป็นขาลงนะครับ แต่ตอนนี้ราคามาติดโลนะครับ โซนประมาณ สองจุดสี่สอง มาติดแล้วยังไม่ร่วงครับ แต่คิดว่า ไม่น่าจะรอด ยังไม่มีทรงกลับตัวนั่นเอง ยังไม่มีการกลับตัวกลางอากาศแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าสัปดาห์หน้านะครับ ไม่หลุดโลตรงนี้นะ แล้วมีการ break high ได้นะครับ จะเป็นการกลับตัวกลางอากาศละ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอครับ เพราะว่าการกลับตัวเสร็จก็ต้องรออีก ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะกลับขึ้นไปได้นะครับ ใครมีก็ ลองพิจารณาดูว่า ทนรอได้ไหม แต่ว่าถ้าหลุด สองจุดสี่สอง ไม่แนะนำให้รอนะครับ แนะนำให้คัดก่อน จริงๆควรจะคัดมาตั้งแต่ช่วงนี้ หรือว่าช่วงนี้นะครับ มีการหลุดโลถึง สอง ครั้งเป็นการย้ำ จำได้ไหมว่าขึ้นพักทะลุรอบแรก นะครับ เป็นการกลับตัวรอบสองเป็นเทรนขาลงเช่นเดียวกันครับ ลงเด้งลงรอบแรกกลับตัว เด้งลงรอบที่สองเปลี่ยนเทรนครับนะคล้ายกันเลย ลองพิจารณาดูครับ ตัวถัดไปครับ เอ ไอ อี ตัวนี้มีลุ้นมาดูกัน ภาพรวมก่อนการสร้างฐานคล้ายๆกันทุกตัวนะครับ คล้ายๆกันเลยขึ้นพักทะลุพักทะลุ อันนี้สร้างฐานไกลหน่อยนะครับ มาเก็บโซน หกสิบ สตางค์ฮะ แล้วเด้งขึ้นมา ถึง สองบาทเจ็ดสิบ เลย แล้วก็มีช่วงการกลับตัวกลางอากาศช่วงประมาณนี้ โซนประมาณ เก้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาท ขึ้นพักทะลุสะสมเบรกไปนะครับ เนี่ยฮะ เห็นทรงชัดเจนนะครับ และตอนนี้ก็เสียทรงเรียบร้อยในคลื่นย่อย ลงเด้งลงเด้งลง และมีการกลับตัวแล้วด้วย ขึ้นพักทะลุ แล้วก็ลงมาครับ ตอนนี้ ถือว่ายังไม่หลุดเวฟศูนย์ครับ เวฟศูนย์อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด วันศุกร์ที่ผ่านมาปิด หนึ่งจุดสามห้า ลงมาทำโล หนึ่งจุดสองแปด ครับ เรียกได้ว่าทำ double bottom มีโอกาสจะเด้งขึ้นนะครับ นะ กลับตัวแล้วครับ ทรงนี้กลับตัวแล้ว ยังไม่หลุดโล ก็ยังมีลุ้นครับ ยังถือต่อได้ มีโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นไปได้ครับ ก็โซนประมาณ สองบาทสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบ น่าจะได้เห็นนะ เพราะว่าหุ้นยัง คงเป็นลักษณะขาขึ้นในคลื่นใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งจุดสองแปด ครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ตรงนี้ ราคาเขาจะลงไปสร้างฐานใหม่ เพราะว่าจะเป็นขาลงต่อไปนั่นเองครับ ตัวถัดไปครับ Ever อ่ะ Ever ว่าไง สร้างฐานสวยนะครับ คล้ายกันเลย แจ๊สก็อยู่ในโซนนี้ โซนสร้างฐานนะครับ ส่วนมากสร้างฐานเสร็จจะไม่ค่อยหลุด low แล้ว ไม่ค่อยหลุด low ที่ คลื่นศูนย์นะครับ ราคาก็ ก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ดันขึ้นไป ขึ้นพักทะลุ แล้วก็ทำ double top ครับ โซนนี้ แต่ว่าตัว Ever เนี่ย จริงๆทำทรงกลับตัวกลางอากาศแล้วนะ ขึ้นพักทะลุ น่าจะไปต่อได้ใช่ไหม แต่ว่าราคาเขา ไม่สามารถยืนได้ครับ ก็หลุด low ในวันที่เซ็ตลงหนักๆนั่นแหละครับ หลุด low เรียบร้อยครับ ชุดนี้ของ Ever จะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะ มีแนวต้านโซนประมาณ ตรงนี้แหละ สามสิบห้า สตางค์ แล้วก็อีกแนวหนึ่งคือ สี่สิบ สตางค์ครับ จะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นก็แนะนำใคร cut ไม่ทัน ตอนนี้คือโอกาสครับ คือโอกาสที่จะต้องหนีก่อน ถ้าเล่นตามเทคนิคนะครับ จะต้องหนีก่อน ถ้าไม่หนีก็อาจจะต้องติดหุ้นนานพอสมควรนะ อันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนนะครับ กว่าเขาจะกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมพาดูกราฟ week ว่านานขนาดไหน เนี่ยเขาเล่นเป็นช่วงๆนะครับ โซนเนี้ยเริ่มเล่นกันขึ้นไปทำ high สูงสุดประมาณปี สองพันสิบสี่ ครับ แล้วกลับลงมา กลับลงมาต่ำสุด โซน โอ้โห เนี่ยต่ำสุดละ สองพันยี่สิบ เนี่ยต่ำสุดละ แล้วยังไม่กลับขึ้นไปตรงนี้อีกเลย นะ ยังไม่กลับขึ้นไปอีกเลย ก็ไม่รู้จะกลับขึ้นไปไหมนะครับ <laughs> แต่น่าจะแหละ น่าจะกลับขึ้นไปได้แหละนะ เท่าที่ดูทรงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ร่วงลงมาเนี่ย ก็มีการงัดขึ้นบ้าง แต่ว่ายังไม่ไปนะครับ โซนนี้ก็งัดแล้วนะ ในกราฟ week ก็งัดละ งัดแล้วครับ ถ้าหลุด low สามสิบห้า สตางค์ใน time frame day นะ มันก็จะลงต่อ แล้วก็มาสะสมกำลังต่อโซน ยี่สิบ สตางค์ ก็อาจจะสะสมนานอีกนะครับ <laughs> กว่าจะกลับขึ้นไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณลงมาจุดต่ำสุดประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ครับ แล้วกลับขึ้นไปได้ งัด แล้วก็กลับขึ้นไปได้โซนประมาณตรงไหนนะ เป็นไฮนะ ตรงนี้นะครับ เริ่มงัดตรงนี้ แล้วก็พักตัว โอ้โห นานอะ เอาจริงนาน ไม่อยากจะนับปีเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะนานขนาดไหนในรอบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสออกมาก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ออกนะ ตัวต่อไปครับ Tasco Tasco ว่ายังไง Tasco ก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันในคลื่นใหญ่ คลื่นย่อยก็ต้องบอกว่าเสียทรงไปแล้วนะครับ เสียทรงไปแล้ว ใครไม่ออกก็ถือต่อครับ ถือต่อรอเล่นคลื่นใหญ่ รอลุ้น เพราะว่าเวลาหลุดโลเนี่ย ส่วนคนส่วนใหญ่ไม่ออกเพราะว่าไม่กล้าคัด กลัวมันเด้ง แต่บางทีมันไม่เด้งไงประเด็นนะครับ ชุดนี้ก็มีการกลับตัวแล้วนะ แต่ยืนไม่อยู่ครับ ล่วงลงมาหลุดโลละ เดี๋ยวจะลงมาอีก ลงมาสร้างฐานอีกนะครับ ใครไม่คัดก็รอครับ เพราะว่าในคลื่นใหญ่เนี่ยเป็นการสร้างฐานนะ ตรงนี้ divergence ขึ้นพักทะลุ พักครับผมแนวรับในคลื่นใหญ่อยู่โซนโซนนี้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูตัวเลขให้นะครับโซนประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับแนวรับคลื่นใหญ่เขาก็จะสะสมอยู่โซนนี้แหละ ใกล้ๆสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวเขาก็เด้งครับเด้งมาโซนยี่สิบสอง ก็ไม่รู้ว่าจะสะสมนานขนาดไหนกว่าจะทะลุได้นะครับแต่คิดว่า ทรงนี้คือทรงสะสมในคลื่นใหญ่พร้อมที่จะเด้งนะครับอาจจะไปถึงไฮเดิมได้คือยี่สิบเก้าบาทนะ ก็ต้องรอครับรออย่างเดียวเลยใครที่ไม่คัดนะครับ คือข้อข้อดีของการรอคือไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนบางทีถ้าดูกราฟไปเนี่ยอาจจะได้กำไรต่อด้วยซ้ำแต่ข้อเสียคือเงินจมครับเวลาตัวอื่นวิ่งตัวอื่นที่แบบเราดูกราฟเป็นมากขึ้นแล้วหรือว่าเห็นโอกาสมากขึ้นแล้วเราไม่ไม่มีเงินไปเล่นตัวอื่น นะครับเราจะเสียโอกาสในการทำกำไรณเวลานั้น แต่ว่าในอนาคตก็ ตัวนี้อาจจะให้กำไรเยอะก็ได้ลองตัดสินใจดูนะครับ ตัวถัดไปครับ TTB ครับ อ่าคล้ายๆกันครับ TTB ตัวนี้ sideway กรอบยักษ์เลยนะครับแนวต้านด้านบนโซนประมาณ บาทสามสิบเอ็ดนะครับด้านล่างหกสิบสตางค์นี่คือกรอบยักษ์ของเขาเลยนะคือถ้าเราวางแผนการเล่นแบบ sideway จริงๆนะครับถ้าเราดูกราฟอย่างเงี้ย เวลาราคาลงมาเนี่ยคลื่นย่อยไม่ต้องไปดูเลยฮะ วาง stop loss ที่คลื่นใหญ่เลยคลื่นศูนย์ตรงนี้ลงมาแปดสิบสตางค์เนี่ยโอ้โหของถูกแล้วฮะ TTB ของถูกแล้ว แปดสิบเด้งขึ้นอ่ะขายนะครับลงมาอีกเก็บอีกเด้งขึ้นขายเหมือนโซนตะกี้นี้ลงมาเด้งขึ้นขายใช่ไหม ตอนนี้กำลังลงมาครับแช่งเลยฮะลงมาลึกๆนะฮะ stop loss ยิ่งตื้นถ้าลงลึกเท่าไหร่ stop loss ยิ่งตื้นเท่านั้นครับ ลงมาใกล้หกสิบสตางค์นี่ไม่หลุดแน่ๆนะแต่ถ้าหลุดก็ต้อง cut นะครับความเสี่ยงมันนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกถ้าหลุดก็ต้อง cut หกสิบสตางค์เพราะว่าจะลงลึกกว่านี้อีกถ้าไม่ cut นะ แต่ว่าเราเห็นกรอบชัดเจนแล้วเนาะในคลื่นใหญ่ครับน่าสนใจเลยทีเดียวตอนนี้ก็บาท ลงมาสักแปดสิบ เจ็ดสิบยิ่งดีฮะเจ็ดสิบก็เก็บแล้วก็รอครับ ถ้าไม่หลุดหกสิบเนี่ยลงมาเจ็ดสิบรอฮะรอให้เด้งกลับขึ้นไป จะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่น่าจะถึงเอาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับบาทยี่สิบก็ take profit ได้แล้วฮะ <laughs> แต่แต่นานหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ชัวร์ครับ นานแต่ชัวร์แหละนะเป็นการถือตอนช่วงรอก็กินปันผลไปไม่รู้ว่าเขาแจกปันผลหรือเปล่านะ นี่คือกรอบใหญ่ของ TTB ครับส่วนคลื่นย่อยไม่ต้องพูดถึงฮะหลุดฮะลงขาลงอย่างเดียวในคลื่นย่อย ตัวถัดไปครับกันกุลตัวนี้ ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะฮะ เวลาเขา break high ขึ้นมาเนี่ยเขาก็พักตัวเป็นเรื่องปกติครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ตบหลุด low นะครับแล้วก็ overlap ดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ break ครับเห็นไหม เบรกเสร็จปุ๊บพักแล้วไปต่อครับไปต่อเสร็จพอเจอ big white เกิดอะไรขึ้นครับ พอเจอ big white คนเห็นทั้งประเทศ หลังจากนั้นต้องเกิดการพักตัวครับ ตัวกันกุลก็พักตัว ตามเคยนะฮะพักตัว ไม่รู้จะพักลึกไหม stop loss จะอยู่โซนประมาณ สี่บาทแปดสตางค์นะครับ ถ้าลงมาพักลึกๆ แต่ไม่หลุด สี่บาทแปดสตางค์ก็ สามารถวางแผนการเล่นได้เวลาเจอ price action กลับตัว แล้วก็รอไป take profit ที่โซนแนวต้านเดิมครับ ห้าบาทสิบ แต่ถ้าไม่ลงลึกกว่านี้แล้วนะครับ สามารถเด้งกลับขึ้นไปได้แล้วทะลุ ห้าบาทสิบ ก็ไปเล็งแนวต้านถัดไปเลยครับของกันกุล เดี๋ยวนะ ขอดูให้ว่ามีไหม ไม่มีแล้วครับ แนวต้านถัดไปไม่มีแล้ว เป็น all time high ครับ ก็ใช้แนวต้านจิตวิทยาแทนแล้วกันนะครับ เป็น ห้าบาทห้าสิบ หกบาท อะไรพวกนี้ฮะ เวลาราคามันวิ่งมาโซน แนวต้านจิตวิทยามันชอบหยุดนะครับ นี่ก็ดูจากในอดีตเหมือนกัน โซนนี้ สี่ บาทนะครับ ราคาก็มีการ ชนแล้วพัก ชนแล้วพัก ห้า บาทโซนนี้ฮะ ก็มีชนแล้วพักเหมือนกัน เห็นไหม เริ่มพักละ หก บาทก็คงจะพักเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของกันกุลนะ ยังไม่เสียทรงครับ ใครมีก็ทนถือต่อได้ครับ ใครไม่มีก็หาโอกาสหาจังหวะนะครับ เวลาย่อนี่แหละคือโอกาสของเรา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตแผนหุ้นทั้ง สิบ ตัวในสัปดาห์นี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็โหวตหุ้นกันเข้ามา ผมก็มีรายการทำต่อนะครับ ก็ถือว่า win-win ทั้งคู่เนาะ ผมก็ได้ทำคอนเทนต์ครับ เพื่อนๆก็ได้ของหุ้นกันเข้ามา แล้วก็ได้รับการอัปเดตแผนนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ทุกๆสัปดาห์ก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นตามด้วย Hashtag MONEYHERO นะครับ ส่งกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปของรายการนี้ แล้วก็รายการหุ้นเด่นรอบวันครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมมา แล้วก็เอาตัวที่ถูกขอมาเยอะที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับ มาตอบแล้วก็มาอัปเดตแผนให้ทุกๆสัปดาห์แบบนี้เลยครับ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ สอง เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ สนับสนุนช่อง Money Hero ผ่านทาง YouTube นะครับ สามารถสมัครเป็นสมาชิกกับพวกเราได้ครับ โดยที่ทาง Money Hero จะมีคลิปพิเศษนะครับ มีคลิปหุ้นการบ้านนะครับ ที่จะอัปเดตให้ดูทุกๆเช้าวันอาทิตย์ครับ แล้วก็จะมีการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ ช่วงกลางสัปดาห์ด้วย และอีกสองสิ่งพิเศษนะครับ ก็คือไลฟ์สดของผมกับอาจารย์พืชครับ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกา ใครที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เข้าไปดูไลฟ์สด ได้ แล้วก็สามารถสอบถาม เกี่ยวกับหุ้นได้เลยนะครับ ในไลฟ์สดครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตอนนี้ Money Hero เปิด รับลงทะเบียนมาราธอนรุ่นที่ห้าแล้วครับ เป็นคอร์สการเรียนไลฟ์สดนะครับ เรียนแบบ real ๆเลยช่วงตลาดเปิดมาดูหน้าเทรดของผมกับอาจารย์พืชได้นะครับ ในคอร์สมาราธอนรุ่นที่ห้า ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท MONEYHERO นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Hashtag MONEYHERO ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ